สัตว์อะไรที่ฉลาดที่สุดในโลก
หมา กระต่าย
เพราะอะไรลูก
เพราะมันวิ่งเร็วเต่า
เต่า
มันเดินช้าแต่ก็ถึงเส้นชัยก่อนกระต่ายได้ไดโนเสาร์มันคิดจะกินคนปลามันมีวิตามินในตัวเอง
เอส ยี่สิบหก Progress Gold มีฟอสฟอรัสและแคลเซียมสูง นิวคลีโอไทด์และสูตรผสมน้ำมันสกัดจากสาหร่ายทะเลเซลล์เดียว เพราะวัยนี้ควรใส่ใจให้ครบรอบด้าน
บริษัท ไวเอท เริ่มก่อตั้งเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ในเมืองฟิลาเดลเฟีย มลรัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ไวเอท เป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลกทางด้านเวชภัณฑ์ รวมทั้งนมผงสำหรับทารกและเด็ก เรามีการค้นคว้าวิจัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไวเอท เริ่มเข้าสู่ประเทศไทย และเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนทั่วไป เพื่อมุ่งหวังให้เด็กไทยมีสุขภาพที่ดี ฉลาด และแข็งแรง ปี สองพันห้า นี้ ไวเอท ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่คือ เอส ยี่สิบหก Progress Go นมผงสำหรับวัยหนึ่งปีขึ้นไป และทุกคนในครอบครัว ซึ่งเป็นสูตรต่อเนื่องจาก เอส ยี่สิบหก Pro Milk Go และ เอส ยี่สิบหก Pro Milk ช่วงวัย สาม ปีแรก คือโอกาสทองของชีวิตลูกน้อย เพื่อพัฒนาการที่ครบรอบด้าน คุณพ่อคุณแม่ ควรให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ลูกให้ครบ ใน เอส ยี่สิบหก Progress Go อันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ที่ถูกคิดค้นและพัฒนาโดยสถาบันวิจัย ไวเอท ซึ่งได้แก่สารอาหารที่ช่วยในการพัฒนาสมองและสายตา เสริมภูมิคุ้มกัน และการเติบโตแข็งแรงที่ครบรอบด้าน จากผลการวิจัยล่าสุด จากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติสหรัฐอเมริกา พบว่าทารกได้รับนมผสมที่เสริม ดี เอช เอ และ เอ เอ จะมีระดับสติปัญญาสูงกว่าทารกที่ได้รับนมผสมที่ไม่ได้เสริม ดี เอช เอ และ เอ เอ ถึงบวก เจ็ด จุด และยังช่วยพัฒนาสายตาโดยวัดความคมชัดของการมองเห็นใกล้เคียงกับทารกที่กินนมแม่ เสริมภูมิคุ้มกัน นิวคลีโอไทด์ที่สำคัญถึง ห้า ชนิด มีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อลูกน้อย นั่นคือ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยกระตุ้นพัฒนาการของลำไส้ ลดการเกิดท้องผูก เพิ่มแบคทีเรียชนิดที่มีประโยชน์ ลดโอกาสท้องเสีย เพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็ก ซึ่งธาตุเหล็กช่วยพัฒนาสมอง และป้องกันโรคโลหิตจาง สูตรนิวคลีโอไทด์ที่สำคัญถึง ห้า ชนิด มีการเพิ่มนิวคลีโอไทด์ชนิดอิโนซีน โมโนฟอสเฟต ที่ช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็ก แคโรทีน มีทั้งเบต้าแคโรทีน แอลฟาแคโรทีน แกมมาแคโรทีน และคริปโตแซนทีน เป็นโปรวิตามิน เอ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ซิลิเนียม เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เติบโตแข็งแรง แคลเซียม และฟอสฟอรัส ช่วยกระบวนการสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง วิตามินดี ช่วยร่างกายในการดูดซึมแคลเซียม วิตามินซี ช่วยสร้างคอลลาเจน เสริมความแข็งแรงให้เส้นผม กระดูกและฟัน วิตามินอื่นๆ และแร่ธาตุที่ครบถ้วน
ทำไมปลามันถึงไม่มีหู
เดี๋ยวน้ำเข้าหู
โตขึ้นอยากทำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่
เป็นนางสาวไทย
ทำไมผู้หญิงต้องใส่กระโปรง
เพราะว่าเดี๋ยวเป็นตุ๊ด
พี่ง้ออยากเป็นนักร้องเนี่ยพี่ง้อต้องทำยังไง
พี่มันจะต้องไปซื้อใหม่
เอส ยี่สิบหก Progress มีฟอสฟอรัสและแคลเซียมสูง นิวคลีโอไทด์และสูตรผสมน้ำมันสกัดจากสาหร่ายทะเลเซลล์เดียว เพราะวัยนี้ควรใส่ใจให้ครบรอบด้าน
เด็กฉลาดนี่มันเป็นยังไงลูก
ต้องทำตัวน่ารักน่ารัก ทำตัวสวยๆ
แล้วหนูสวยยัง
แค่นี้หนูก็สวยพอแล้ว
เวลาหนูไปโรงเรียนเนี่ยหนูเคยคิดถึงคุณแม่ไหม
เคย
เหรอ
หนูคิดถึงทุกวันเลย ที่หนูไปโรงเรียนน่ะ หนูก็อดทน
เอส ยี่สิบหก Progress Gold มีฟอสฟอรัสและแคลเซียมสูง นิวคลีโอไทด์และสูตรผสมน้ำมันสกัดจากสาหร่ายทะเลเซลล์เดียว เพราะวัยนี้ควรใส่ใจให้ครบรอบด้าน
สัตว์อะไรที่ฉลาดที่สุดในโลก
หมากระต่าย
เพราะอะไรลูก
เพราะมันวิ่งเร็ว เต่า
เต่า
มันเดินช้าแต่ก็ถึงเส้นชัยก่อนกระต่ายได้ไดโนเสาร์มันคิดจะกินคนปลา มันมีวิตามินในตัวเอง
เอส ยี่สิบหก Progress Gold มีฟอสฟอรัสและแคลเซียมสูง นิวคลีโอไทด์และสูตรผสมน้ำมันสกัดจากสาหร่ายทะเลเซลล์เดียว เพราะวัยนี้ควรใส่ใจให้ครบรอบด้าน
กางสองแขนเป็นเครื่องบิน บินบินบินไปบนฟ้า ชูมือซ้ายและมือขวา หมุนหมุนตัวไปด้วยกัน ยักย้ายเอวไปพร้อมกัน
Multiple Intelligence การพัฒนาความสามารถครบรอบด้าน ตอนที่หนึ่ง ความสามารถด้านภาษา และความสามารถด้านการรับรู้และเข้าใจมิติสัมพันธ์ ความสามารถด้านภาษา เด็กที่มีความสามารถด้านภาษาจะเรียนรู้ทางภาษาได้เร็วและดี ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือการพูดสื่อสารเป็นประโยคได้ถูกต้องสละสลวย หรือสรรหาคำพูดมาโต้เถียง เล่าเรื่องตลก และมักชอบเล่นกับเสียงของภาษา เช่นคำพ้องเสียง คำถามปริศนา หรือเกมภาษาต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นนักอ่านและสามารถจับใจความได้ดี
อยู่แล้วที่หนูพาเอเทนดูแมงมุมตรงข้างๆกำแพง
อ๋อ เหรอ แล้วมันมันลงมาทำไม
เมื่อลูกเริ่มหัดพูด โดยเฉลี่ยอายุประมาณหนึ่งขวบ คุณพ่อคุณแม่ควรพูดกับลูกด้วยถ้อยคำที่ชัดเจน เลือกคำที่เหมาะสมกับวัย เวลาที่พูดควรมองหน้าเพื่อให้ลูกได้เห็นการขยับของปาก การอ่านหนังสือนิทานหรือเล่านิทานให้ลูกฟังเป็นประจำตั้งแต่แรกเกิด ก็จะช่วยให้ลูกได้รู้จักคำศัพท์มากขึ้น และสามารถจดจำรูปประโยคต่างๆได้ เวลาที่อ่านหนังสือให้ลูกฟัง ควรออกเสียงให้ชัดเจน ถูกต้อง และควรเลือกหนังสือหลายๆประเภทนะคะ และควรฝึกให้ลูกหัดเล่าเรื่องต่างๆที่พบเห็น หรือเล่านิทานที่ฟังเป็นประจำ หรือผลัดกันแต่งนิทานกับลูกคนละประโยค
นะฮิปโปโปมีปากกว้างๆมีขากี่ขาคะ สามสี่มีขาสี่ขา มีขา
การฝึกจดบันทึกประจำวันหรือเขียนไดอารี่ ก็เป็นอีกทางที่จะช่วยพัฒนาภาษาและการเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆที่ถูกพบในชีวิตประจำวัน หากลูกยังเขียนไม่ได้ อาจให้บันทึกเป็นภาพ แล้วคุณพ่อคุณแม่เขียนตามที่ลูกเล่า เมื่อลูกโตขึ้นเขียนหนังสือเองได้ ก็ให้ลูกเขียนบันทึกเอง มีเด็กหลายคนที่สามารถแต่งนิทาน เขียนเรียงความส่งประกวดได้รับรางวัล ไม่แน่นะคะ ในอนาคตลูกของคุณอาจจะเป็นหนึ่งในเด็กที่มีผลงานเขียนตั้งแต่ยังเล็กก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เช้าวันศุกร์สดใสแบบนี้ แน่นอนค่ะว่าคุณกำลังอยู่กับรายการบ้านรักลูกค่ะ ช่วงนี้ไปพักชมไฮไลท์สารคดีประจำรายการกันก่อน เดี๋ยวกลับมาค่ะ